หลังจากที่ลูกไก่เกิดแล้วจะอยู่ในตู้ฟักไข่ได้กี่วัน นี่เป็นอีกหนึ่งคำถามที่มือใหม่ถามเข้ามาเยอะมากเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่กำลังเริ่มฟักไข่ครั้งแรกนะครับแต่ยังมีความกังวลว่าหลังจากที่ลูกไก่ของเราเกิดแล้วเนี่ยเขาจะอยู่ในตู้ฟักไข่ได้กี่วันนะครับเพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดว่าเอาไว้นานเกินไปเนี่ยจะทำให้ลูกไก่ของเราตายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ข้อมูลของ Smile Farm นะครับซึ่งจากประสบการณ์ของ Smile Farm แล้วนะครับปกติแล้วเนี่ยหลังจากที่ลูกไก่เกิด เราจะไม่ปล่อยให้ลูกไก่อยู่ในตู้ฟักไข่นานเกินสามวันนะครับก็คือนับเลยครับหลังจากที่เขาออกมาจากเปลือกเนี่ยนับไปประมาณเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับก็คือไม่เกินนี้นะครับเราจะย้ายไปที่ตู้อนุบาลนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้เขาอยู่ในตู้ฟักไข่นานเกินไปนะครับอาหารสำรองที่อยู่ในท้องของเขาเนี่ยก็จะหมดไปนะครับและก็อาจจะเกิดสภาวะขาดน้ำนะครับก็คือจะทำให้ลูกไก่ของเราเนี่ยตายได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะครับว่าลักษณะไก่ที่กำลังเกิดเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับตัวไหนที่พร้อมจะย้ายไปอนุบาลและก็ตัวไหนที่ยังไม่พร้อมย้ายไปอนุบาลนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับ นี่เป็นลักษณะของไก่ที่กำลังเกิดนะครับ อ่ะอย่างที่เห็นตอนนี้นะครับอ่ะตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าลักษณะขนเขาจะแห้งสนิทแล้วก็ฟูนะครับ ซึ่งไก่ลักษณะนี้เนี่ยเราสามารถย้ายไปอนุบาลก่อนได้นะครับอาจจะไม่ต้องรอถึงสามวันนะครับถ้าเกิดว่าเขาขนฟูลักษณะนี้ครับอ่ะแบบนี้ครับ แบบนี้คือเราสามารถย้ายไปอนุบาลก่อนได้เลยนะครับ และอีกแบบหนึ่งนะครับอ่ะอย่างเช่นตัวนี้ครับ อย่างตัวนี้นะครับเขาน่าจะเพิ่งเกิดมาได้ไม่นานครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าลักษณะขนของเขาเนี่ยยังไม่ฟูดีนะครับอ่ะอันนี้คือยังไม่พร้อมย้ายไปอนุบาลนะครับเราอาจจะเก็บไว้ในตู้ฟักไข่ก่อนนะครับให้เขาแข็งแรงนะครับ และอีกตัวนึงครับนี่ครับ อ่าตัวนี้ก็ได้ครับนี่ครับ เพิ่งเกิดเลยครับนี่ครับ จะสังเกตเห็นว่าขนเขายังเปียกเลยนะครับอันนี้คือเพิ่งเกิดใหม่ๆเลยแบบนี้เราไม่ควรย้ายไปอนุบาลนะครับ เพราะว่าถ้าเราย้ายไปตอนนี้เนี่ยเขาจะอ่อนแอแล้วก็อาจจะตายได้นะครับ อ่านี่คือหลักการที่ Smile Farm เราใช้นะครับ นี่ครับถ้าขนฟูแบบนี้คือย้ายไปก่อนได้เลยครับ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังฟักไข่อยู่นะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าลูกไก่จะอยู่ในตู้ฟักไข่ได้กี่วันนะครับหรือว่าเราพร้อมจะย้ายไปอนุบาลตอนไหนเนี่ยจะดูยังไงนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม